อิติปิโสภะควาอะรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสาธรรมาสารธิสัทธาเทวมนุษสานังพุทโธภควาติสวาคาโตภะควตา ธรรมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนายโกปัจจตังเวทิตาโพวินอยู่หิติสุปาติปันโนภาคาวโตสาวกสังโคอุชุปาติปันโนภาคาวโตสาวกสังโคยายาปาติ ปันโนภาควโตสาวกสังโคสามีจิปติปันโนภาควโตสาวกสังโคยาทีทางจัตตาริปุริสายุคานินาถปุริสปุคลาเอสาภาควโตสาวกสังโคอาหูเนยโยปาหูเนยโยทักกีเน โยอัญชลีกรณิโยอนุตารังปุญญคเขตังโลกาสัตติ